ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ ไลน์แมนฝั่งนู้นเขาบอกฟาวล์นะ
แบงค์กับใจนะครับ เซตที่หนึ่ง โอ้โห
ได้แต้มเป็นที่คุณแบงค์นำไป1-0 1 เท่าแล้วตอนนี้
โอ้โห
2-1แล้วนะฮะตอนนี้2 เท่านะฮะตอนนี้แต้ม สวยครับ
โอ้โห
3-2ครับ ตอนนี้นะฮะพี่ใจเขาทำได้นะเป็น3 เท่า 3 เท่าเลยนะ3 เท่าแล้วนะตอนนี้ โอ้ตบดีนะฮะ โอ้พี่เขารับได้โอ้โห เนียนเนียน4-3 น้ำแล้ว
อาจารย์จะให้อะไรอ่ะ
โอ้โห แบบนี้ต้องแน่นอนโอ้โห 5-3แล้วนะเอาแล้วนะเริ่มหวั่นแล้วนะตอนนี้พวกนั้นเริ่มหวั่นแล้วนะ ถอนได้ถอนเลยนะตอนนี้ เท่าไหร่เนี่ย 4-5 แล้วตอนนี้
อาจารย์ อาจารย์อาฉีดไปเลยอย่าให้ใครหน้า
ถอนได้ถอนเลยนะ โอ้โหนิดเดียวนะ5 เท่านะโอ้โหขวัญกำลังใจมาเลยตอนนี้ 5 เท่าแล้วตายแล้วนะ โอ้ออกเอา
อ้าว
เป็นยังไงครับตอนนี้ 6-5แล้วนะฮะ โอ้ยหยอดดีนะฮะ โอ้โหนิดเดียวนะฮะ6 เท่านะแต้มสูสีมากเลยนะฮะ โยนมาแบบนี้ โอ้ตบดีฮะแต่แบงค์รับได้นะฮะ
โอ้โห โอ้โห
7-6
โอ้โห ลูกนี้
7-6
แม่บ่อยเนี่ยลูกนี้อ่ะเยี่ยม อ๋อ
อ๋อเรียบร้อย 8-6นะฮะเอาแล้วนะคน ท่าใหม่มาแล้วนะโอ้โหสวย โอ้โหนิดเดียวนะฮะลูกนี้ 7-8นะยังนำอยู่นะฮะ ตอนนี้นะมาหลังแบบนี้ยอดสวยนะคุณแบงค์ก็ยอดดีนะ โอ้โหนี่เดียวโอ้โหถ้าข้ามนี่สุดยอดเลย8 เท่าแล้วนะฮะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็แต้มสูสีเท่ากันแล้วนะตอนนี้ อู้ได้
ได้อีก
โอ้สุดยอด ออกโอ้โห
อ๋อโกโห
9-8 นะฮะ
ย
ลงแล้วนะคุณแบงค์ก็เสิร์ฟมา เรียบร้อยตีไปหลังแล้วนะ เอาแล้วคุณแบงค์ก็โอ้ยอดสวยนะโอ้โห
โอ้โห
10-8นะฮะโอ้โห
โอ
น้ำแล้วนะตอนนี้
้ย
บอกแล้วถอนได้ถอนเลย
อาจารย์อย่านิ่งสิอาจารย์
เอาไว้นะเป็นที่9-10แล้วนะ9-10แล้วนะฮะมาแล้วนะโอ้โหเรียบร้อย 10 เท่าแล้วนะ
โอ้โหย
เอาแล้วนะตอนนี้ยังไม่รู้นะฮะใครนำก่อนก็ ขวัญมาเลยนะตอนนี้ ไปเรียบร้อยสูงไปนี้ ยอดสวยนะโอ้โห
โอ้โหย
โอ้โหนิดเดียวนะ11-10นะฮะโอ้โห เอาแล้วนะ มาแล้วนะ โอ้โห
โอ้โห
เอาแล้วนะคุณแบงค์โอ้
โอ้โห
โห โอ้โห แบงค์ดวลกัน
โอ้ย
เอาเลย 11 เท่า
แต้มนี้โอ้ย โอ้ย
เอาแล้วนะตอนนี้ ผ่านนั้นเล่นๆไม่ได้แล้วตอนนี้
อืม
มาจริงแน่นอนแล้ว
อืม
11 เท่าแล้วนะตอนนี้
อืม
แบงค์เสิร์ฟมาแล้วนะ
อาจารย์
โอ้โหนิดเดียวนะเป็น12-11แล้วนะฮะ
อาจารย์พูดอะไรหน่อย
12-11แล้วนะฮะ
อืม
ลงนะโอ้โห 13-11นะโอ้โหขวัญมาแล้วนะ
13 11
เอาแล้วคุณแบงค์ตี มา โอ้ยสวยครับ
โหชุก
โอ้
โอ้โห
ยอีกนิดเดียวนะก็ได้เลยนะ
เยี่ยม
41นะคุณแบงค์เล่นดีมากนะฮะเกมยังไม่จบนะ
โอ้โห
ยังอีกนะฮะ มาแบบนี้คุณแบงค์ก็ตีมาหลังเดจิกาโอ้โหเรียบร้อย2-14ครับ2-14ครับ
โอ้
เอาแล้วนะตอนนี้ ปิดเกมได้หรือเปล่านะหรือจะทำให้เอาแล้วนะ ออกนะครับโอ้โห้
ออกนะโอ ย
งงเลยนะลูกนี้
13 14
13-14นะฮะ
โอ้ย
งงเลยนะ มาแล้ว
อ๋อโอ้ย14 เท่า
เสียขวัญ
เอาเลยเดี๋ยวเอ้ย
เสียแน่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เสียแน่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาแล้วคุณแบงค์สู้นะ
เฮ้ยชุ
โอ้
โอ้โห
ลงนะ 15-14นะโอ้โห
ย โอ้ยไม่ใช่แบงค์เข้าไปชิงที่3นะเว้ย
เอาแล้วครับ อาจารย์นี่เสียขวัญเลยนะลูกนี้ โอ้โหลูกโอ้โหได้โอ้โหนี่เดียว
เฮ้ยชุก โอ้โห
โอ้โห สุดยอดนะ 16-14นะ
16-14 นะครับโอ้ใจชนะไป16-14โอ้
วันนี้ดีมากเลยครับ